สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเข้าครัว กับเชฟสองร้อยโลนะครับ วันนี้นำเสนอเมนู ยำไก่นะครับ ไก่ป่า ไก่ป่าตัวลายนะครับ
หอมยังมาอย่างเลยครับ
ดูเชฟ สองร้อยโลแล้วนะครับ ดูเอาหอมมาเจียวกับน้ำมัน แล้วก็ใส่พริกลาบนะครับ พริกลาบเป็นพริกแกงทางเหนือนะครับ แล้วก็ผัดให้มันหอม เมื่อพริกหอมแล้ว เราก็เติม เนื้อไก่เข้าไปนะครับ แล้วก็รวนๆนะครับ คนเข้าไปด้วยกัน เมื่อน้ำพริกของเราซึมไปใน ตัวไก่นะครับ เชฟเราก็สำลักเองครับ
สิบสองร้อยโล
เมื่อได้ที่เราก็เติมน้ำซุปที่เราต้มเติมเข้าไปครับ น้ำก็จะออกสีแดงเลยครับ รสชาติดูเผ็ดสะดุดตามากเลยครับ ผงชูรสนี่ใส่ไปนิดเดียวพอนะครับ อย่าไปใส่เยอะ นี่ครับ ผมก็มานั่งสังเกตการดูนะครับ มาจำสูตรไว้ นี่ครับรสชาติ จะเป็นยังไงเนาะ ชิมดูชิมดู โอ้โห นี่นะครับ ดูหน้าตาซะก่อน โอ้โห ไก่เราก็เป็นสุกอันพร้อมจะกินแล้วนะครับ เติมไปด้วยใบผักแพรวนะครับ หรือผักไผ่นะ ทางเหนือเรียกผักไผ่ ภาคกลางเรียกผักแพรว อีสานเรียกผักอะไรก็ไม่รู้